ที่นี่กว้างนะครับ ทำให้การเดินชมค่อนข้างจะเหนื่อยสำหรับวัยสวอย่างเรา จำเป็นต้องพึ่งพา ATV ครับในการชมสวนนะครับ <laughs> สวย่อมาจากสวัสดี การได้มาใช้ชีวิตกับธรรมชาติความเขียวชอุ่ม ก็ทำให้ชีวิตมีความสดชื่นนะครับ แล้วก็ยืนยาวได้อีกหลายเดือนหลายปีนะครับ การได้ใกล้ชิดธรรมชาติคือกำไรของชีวิตนะครับ เราเคยอยู่แต่เมืองบางกอก เมืองกรุงเทพที่เต็มไปด้วยตึก แต่พอได้มีใกล้ชิดธรรมชาติ เราก็มีความหลงใหล อยากจะมาอีกมาบ่อยๆนะครับ ซึ่งเมืองปากช่องนี่เป็นเมืองที่ขับรถจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติสวยงามยังไงนะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ ปากช่องไม่ไกลนะครับ ติดต่อเบอร์ทิดแดนนะครับ 086 66 66 351 หรือเบอร์เจนะครับ เบอร์เจวันนะครับ 084 141 9292 นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ใช้ปาร์ตี้นะครับ ปิ้งย่างบาร์บีคิวสนุกสนานครับ เห็นไหมครับ สวยงามไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ พญาหมอกกรนี้ปลูกมาน่าจะเกิน 5 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ Milk Mountain ซีซั่นแรก เห็นไหมครับ ธรรมชาติสวยงามขนาดไหน แอบดูกัน แอบดูผึ้ง ดูผีเสื้อกัน แอบดูผึ้งดูผีเสื้อกัน ที่นี่ดอกไม้เยอะมากครับ อาเจ้ชอบดอกไม้ ปลูกดอกไม้หลายชนิดนะครับ นางบอกว่าดอกไม้คือความสุข คือความสดชื่น ถ้ามาเขาใหญ่ก็คือมาตัดหญ้า มาบำรุงดอกไม้ของนางนะครับ คือสิ่งที่นางชอบทำที่สุด คือการได้ชมนกชมไม้ชมสวนแล้วก็ดูดอกไม้บานครับ ต้นเมเปิ้ลซื้อมา2ต้นรอดแล้ว1ต้นนะครับ แต่ยังไม่ได้ออกสีแดงเนาะ สีแดงยังไม่ออก ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ต้นเมเปิ้ล ถัดมาพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นดอก แต่ที่เป็นขวัญใจประชาชนก็คือ ดอกกุหลาบสั่งทำจากฟาร์มบนเขาใหญ่นะครับ เป็นพวงนะครับ พวงใหญ่มากครับ ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดไหนครับ ดูสิครับ ใหญ่กว่าหน้านายแบบอีกครับ